คุณเคยสังเกตไหมว่า ราศีธนูมักจะอยู่ไม่ติดที่ เหมือนมีบางอย่างผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางอยู่เสมอ ไปในที่ใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่รู้ไหม บางครั้งการเดินทางเหล่านั้นอาจเป็นเพียงการหนี หนีจากความรู้สึกของตัวเอง บางทีการหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองสักพัก อาจจะน่ากลัวกว่าการเดินทางเป็นไหนๆ ฉันเคยเจอธนูหลายคนที่ซ่อนความเศร้า ความเหงา ความไม่มั่นคง ไว้ภายใต้รอยยิ้มกว้างๆ และกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ เหมือนเข็มทิศในใจมันเสียไปแล้ว เลยคิดว่าการออกเดินทางจะช่วยนำทางให้เจอจุดหมายปลายทาง แต่ที่จริงแล้ว จุดหมายปลายทางที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจของพวกเขาเอง การเดินทางที่สำคัญที่สุด คือการเดินทางเข้าสู่ภายใน การสำรวจความรู้สึกตัวเอง การยอมรับความเปราะบาง และการรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ถ้าคุณเป็นชาวราศีธนูที่กำลังรู้สึกแบบนี้ อย่ากลัวที่จะหยุดพักนะ ให้เวลาตัวเองได้หายใจ ได้อยู่กับตัวเอง คุณเข้มแข็งกว่าที่คุณคิด และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ถ้าคำนี้แตะใจคุณ กดติดตามไว้ เราจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ